สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนเนี่ยไปร้านหนังสือหน้าวังพร้อมๆกันนะคะวังที่เราจะไปกันเนี่ยคือหน้าวังจักรพงษ์นะคะกลับไทยมาครั้งนี้เนี่ยดิฉันต้องมาแวะช็อปหนังสือเล่มนี้เลยค่ะเป็นหนังสือฉลองพระองค์นะคะสมเด็จพระพันปีหลวงนะมาลงกันที่ท่าเรือราชินีแต่จริงๆแล้วอะใครจะลงท่าเตียนหรือลงท่าไหนก็ได้ตามแต่สะดวกนะคะเดินมานิดนึงเธอจากท่าเรือราชินีเลี้ยวซ้ายนะคะลัดเลาะมาเรื่อยๆเนี่ยตรงมาเลยเธอก็จะถึงนะคะร้านหนังสือร้านนี้เลยที่มาตาม จากอินเทอร์เน็ตนะคะที่เราได้เล็งไว้นะคะกับหนังสือเล่มที่ฉันอยากได้เป็นหนังสือฉลองพระองค์ของสมเด็จพระพันปีหลวงเราเนี่ยกับปีแอร์เบลแมงนะคะ เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฝรั่งเศสนะคะที่ได้ออกแบบฉลองพระองค์ให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะเพื่อนๆนะคือเล่มนี้เนี่ยฉันเคยมีแล้วนะคะตอนที่เขาออกมาหลายปีแล้วแหละนะคะหลายปีดีแต่ว่า ฉันให้เพื่อนไปนะคะแล้วก็คือพอให้เขาไปแล้วพอถึงงานนะคะขาวดำของสมเด็จพระพันปีเนี่ยฉันก็อยากได้เล่มนี้ซื้อกลับมาเก็บไว้ที่บ้านของฉันในลอนดอนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ฉันเป็นคนหลงรักมากเธอมีคอลเลกชันบางทีเรารู้สึกว่าหิวใจเราอยู่บ้านอากาศเน่าๆที่ลอนดอนเราจะได้หยิบหนังสือพวกนี้มานั่งดูวันไหนที่เราฟินรู้สึกเหงาคิดถึงเมืองไทยเธอนี่เล่มนี้จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ยถ้าเป็นปกแข็งน่ะตกอยู่ที่เล่มละ 2,000 บาทปกอ่อนตกอยู่ที่เล่มละ 1,500 บาทนะคะ นี่ งามสมบรมราชินีนาถนะคะ ชื่อเป็นภาษาไทยนะคะถ้าภาษาอังกฤษก็ Fit for a Queen นะ ขอเล่าประวัติกันก่อนนะคะสำนักพิมพ์ River Book เนี่ยนะคะเจ้าของเขาก็คือหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์นะคะ ก็เป็น ร้านหนังสือเล็กๆที่ตั้งอยู่หน้าวังจักรพงษ์เลยค่ะเพื่อนๆก็ไม่ไกลจากวัดโพค่ะคุณจะเดินจากวัดโพหรือว่าคุณจะเดินจากปากคลองตลาดคุณก็หนีไม่พ้นค่ะคุณต้องผ่านวังจักรพงษ์ค่ะแล้วก็อยู่เยื้องๆกับมิวเซียมสยามเลยนะคะร้านหนังสือร้านนี้เนี่ยต่อให้เป็นร้านหนังสือเล็กๆก็จริงเนี่ยนะแต่เป็นร้านหนังสือที่เน้นในเรื่องของศิลปะและประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะสำนักพิมพ์ของ River Book เนี่ยเขาระบุว่าจดไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 หรือปี 1988 นะคะและตลอดระยะเวลากว่า 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ตีพิมพ์หนังสือไม่รู้กี่เล่มนะคะเพื่อนๆขา นะ คือฉันมาเพื่อหนังสือเล่มนี้โดยตรงเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าใน Amazon ที่อังกฤษเนี่ยตอนนี้เนี่ยราคามันก้าวกระโดดไปนะคะเธอจากราคา50ปอนด์เนี่ยฉันก็เมากับพี่พนักงานเขานะเขาก็เป็นร้านกาแฟด้วยนะคะเพื่อนๆดูความสุขของฉันสิเธอ ฉันมีความสุขจริงๆเธอแค่ฉันมาเพื่อที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยหอบกลับอังกฤษไปเธอแล้วมันหนักด้วยนะแต่ก็ถือว่ามันปริ่มแล้วเธอเพราะว่าเราเล็งไว้อะเราเสียดายก็ ที่เราให้เพื่อนไปอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามาเมืองไทยแล้วเราก็ได้ซื้อกลับมานะคะ อ่ะเจ้าของ วังจักรพงษ์เนี่ยนะคะก็หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์นะคะเพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยกันไหมว่าเป็นใครหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์หรือว่าคุณหญิงนริศราเนี่ยนะคะก็คือแม่ของคุณฮิวโก้นะคะฮิวโก้ที่เป็นสามีของคุณฮาน่าดารานะคะ หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์เนี่ยถือว่ามีเชื้อสายนะคะในจากราชวงศ์ไทยนะคะก็โดยเป็นบุตรสาวของพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะคะกับคุณอลิซาเบธฮันเชอร์นะคะแม่ของหม่อมเนี่ยก็พระมารดาของหม่อมเนี่ยก็เป็นคนอังกฤษค่ะแล้ว คุณหญิงนริศราเนี่ยนะเกิดที่อังกฤษค่ะนะคะเกิดที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่ลอนดอนนะคะคือไทยกับอังกฤษเนี่ย มีความสัมพันธ์กันแบบว่านะยาวนานเธอ นะคะแล้วถ้าเธอต้องมาหนังสือร้านหนังสือร้านนี้คือเธอจะฟินมากสามีฉันไม่ฟินหรอกนะคะเชฟทอมเขาไม่ได้ฟินอะไรอย่างนี้หรอกแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็ได้ มาเป็นเพื่อนเรานะคะแล้วเรารู้ว่า มันเป็นสิ่งที่เราชอบเขาไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนะคะทั้งที่เราก็มาพร้อมกันแล้วก็ นางก็มานั่งรอนะคะเพื่อนๆแล้วด้วยความที่เกรงใจสามีอ่ะฉันก็ รู้สึกว่าโอ้ นะเรามาทริปครอบครัวมันไม่เหมือนกับเรามาคนเดียวเราจะทำอะไรเราก็ได้อ่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะเป็นร้านหนังสือที่เล็กมากเธอแต่ถ้าเธออยากได้หนังสือที่แบบว่าเป็น specific ถ้าสนใจเรื่องเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แนะนำค่ะ River Books จับ GPS ได้เลยอ่ะมาดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะห้องน้ำหน้าวัง นะให้ดู ก็คือเขาตกแต่งแบบว่านะเธอ บรรยากาศนั่ง ฉี่นั่ง นะคะ ทำธุระส่วนตัวนี่คือดู detail สิ มันก็ฟินไปได้อีกแบบนะสำหรับใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ชื่นชอบอะไรแบบนี้นะเธอเดี๋ยวฉันจะให้ดูตรง tiles นะคะกระเบื้องดูสินะสวยเนาะ มันก็เพลินๆอ่ะนะคะเพื่อนๆแล้ว ดูอ่ะ นั่งไปเพลินไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ย แนะนำค่ะต้องมานะคะใครที่ชอบอันนี้ดูสวยเนาะ สวยค่ะสวย นะคะ ก็ถ่ายเพื่อนๆดูเธอเวลาฉันไปไหนเนี่ยฉันจะต้องดูห้องน้ำก่อนนะคะแม้กระทั่งนี่เจลล้างมือก็ใช้เป็นของปันปุรีนะคะอียี่ห้อเนี้ยเธอเป็นแบรนด์ไทยใช่ไหมแล้วจะบอกว่าน้ำหอมที่มันเป็นน้ำมันมันนะเธอ กินโอ้โห ผีสางนางไม้เทวดามากที่บ้านมีอยู่3ขวดเธอฉันซื้อมาด้วยความที่ฉันบ้าน้ำหอมอะแล้วอยากอุดหนุนแบรนด์ไทยอะแต่ก็ไม่กล้าใช้เพราะว่ามันเป็นกลิ่นแบบ นะกลิ่นแบบดึกๆเนี่ยเหมือนนางไม้จริงๆเพราะมันหอมแบบนั้นนะ หอมเหมือนเดินปากคลองตลาดอะเธอ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบก็ถือว่าโอเคนะอ่ะ ก็เดี๋ยวออกมานะคะก็เดี๋ยวรอเชฟทอมนั่งรออยู่ฉันสั่ง กาแฟให้นางนะคะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดินกันนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ ถ่ายรูปหน่อยเธอฉันฟิน มันต้องแชร์เองอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะฉันก็พยายามจะเดินรอบวังนะคะเพราะว่าฉันก็ อยากที่จะว่าจะฟิลนะคะเก็บเกี่ยวความสุขเธอเพราะว่า แชมอะเกิดที่กรุงเทพแล้วย่านเนี่ยมันคือย่านแห่งความทรงจำของแชม ในวัยเด็กนะคะกับพ่อกับครอบครัวนะ นี่ผ่านหน้ากระทรวงกลาโหมนะคะ มันก็คือความสุขอะถึงแม้ว่า ชีวิตแชมเนี่ยมันครึ่งชีวิตที่อยู่อังกฤษแล้วก็จริงอะเพื่อนๆแต่ว่าเธอเชื่อไหมว่าความทรงจำในวัยเด็กอะมันคือความสุข แม้กระทั่งช่วงตอนที่เกิดพฤษภาธมิฬนะคะใน แม้กระทั่งตอนเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬในปีพ.ศ. 2535 นะคะเพื่อนๆตอนนั้นฉันยัง 7-8 ขวบอยู่เลยนะคะจำได้ว่าพ่อจำเนี่ยพาขี่มอเตอร์ไซค์นะคะซ้อนมาดูนะ แล้วเธอรู้ไหมว่าหลังจากที่เขายุตินะคะการ รัฐประหารตรงนั้นนะเกิดขึ้นนะที่มีคนตุลิเย่นะคะแล้วก็คนบาดเจ็บกันเป็นพันนะเธอจะเห็นได้ว่าตอนนั้นน่ะฉันกลัวมากตอนเด็กๆนะฉันเห็นรองเท้าเนี่ยเกลื่อนเลยเธอแล้วมันมีกลิ่นแบบว่ากลิ่น มันเป็นกลิ่นโดยเฉพาะนะมันคือความทรงจำในวัยเด็กใช่ไหมเธอแล้วโรงแรมรัตนโกสินทร์นะ นะมันจะอยู่ตรงแถวนี้แหละแต่ตรงอนุสาวรีย์อะเธอ นะ สมัยนั้นอะพวกนักศึกษาเข้าไปหลบกันนะคะ เราก็ฟังมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้วเราก็เห็นที่จำได้ติดตาคือฉันบอกว่าเห็นรองเท้าแตะเพื่อนๆเต็มเลยนะเกลื่อนเลยนะแล้วพ่อฉันเนี่ยก็ชอบพามาดู <laughs> ด้วยความที่เราเห็นมาแต่เด็กฉันก็เลยไม่ได้กลัวอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆแล้วทุกวันนี้มองย้อนกลับไปมันคือความภาคภูมิใจแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ได้เกิดมาในย่านนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีชีวิตวัยเด็กในละแวกแถวนี้เนี่ย ฉันก็ พาเชฟทอมกันซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะกับโรงแรมสรุป ขี้เกียจเดินค่ะ หลังจากนี้เราเดินดูวังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เท่าไหร่เองค่ะเพื่อนๆก็ ประมาณ 50 บาทนะคะ สะดวกสบายรวดเร็วนะ ก็คนละคันค่ะเพื่อนๆนี่ฉันก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวกลับไปโรงแรมกันแล้วค่ะก็มีความสุขมากที่ได้หนังสือนะคะ ก็ถ้าใครอยากไปร้านหนังสือก็ไปได้ค่ะนะคะ River Book ตรงหน้าวังจักรพงษ์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ก็ไปลองชิมไปลองกินกันได้นะคะ วิวก็สวยนะ เพื่อนๆถึงแล้วค่ะ Centara Life Hotel นะคะ โอเค ลงรถละเธอ เรียบร้อยค่ะ จ่ายตังค์นะคะ50 บาท ไปละ วันนี้ไปละค่ะ คลิปนี้ชอบกดไลค์กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปค่ะ วันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ